ว่าไงครับ คุณตูม น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว ทำไงดี ทำไงดีเราน้ำมา เล่นก่อนแม่เล่นก่อน ซ้อมแง้มน้าซ้อมแง้มน้าก่อนนะ ฝีมือพี่ทั้งนั้นเลยไอ้ขวดน้ำอยู่ลานบ้านเนี่ย ฝีมือพี่พี่เก่งอะเปล่า พี่เก่งอะเปล่า มาแล้วมาแล้ว นะอ้วนมาแล้ว จอดหน้าบ้านนั่นแหละ ไปจอดหลังบ้านเลยไป ไปจอดกับไก่เลย ไปจอดหลังบ้านเลยกับไก่เลย <laughs> เข้ามาแต่ตัว ดักรอแง้มอยู่ ใช่ไหม น้าไปไหนมา ปล่อยพี่รอตั้งนาน พี่ก่อกวนแม่จนแม่รำคาญ <laughs> นะเข้ามาเข้ามาเร็วๆ ไม่สนใจหรอก ไม่เหมือนแม่ไม่ตื่นเต้นเหมือนแม่หรอก เอาไปรับเขาหน่อยเราเอาไปรับเขาหน่อย ไปรับเขาหน่อยไปรับเขาหน่อยนะเขาอุตส่าห์มานะเห็นไหมนะอ้วนๆน่ะสนใจเขาหน่อยเร็วๆ แสดงว่ารักเขาหน่อยดูตูมดูสนใจเขาหน่อยไปไปรับหน่อยไป ทำท่าดีใจทำท่าดีใจ ทำท่าดีใจตอนเหมือนแม่นะ แสดงเก่งอีกแล้ว <laughs> ทำท่าดีใจหน่อย มาเข้ามาหาแม่ได้แล้วมาโอเคโอเคโอเค นะดูแลตัวเองนะเปิดประตูเองนะ พี่ดีใจแล้วนะพี่ดูใจ <laughs> ตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ยก็แสดงเก่งนะเราเนี่ย แม่พี่เป็นนักแสดงไหมพี่ทำท่าดีใจไหมนั่นนะเห็นไหมพี่ไปรับนะพี่ไปรับนะ <laughs> แม่ แม่ เนี่ยดักรอแง้มนาตั้งนานแล้วนะไปทำงานทำไมวันนี้แม่อุตส่าห์หยุดพี่มีหวังเล็กๆว่าจะได้ออกไปเที่ยวเนี่ย <laughs>
ล้อเล่น ปุ๊กปิ๊กจะไปจริงปุ๊กปิ๊กจะไปจริงๆ
ปุ๊กปิ๊กจะไปจริงนะโกหกนะโกหก มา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 สนใจแม่ได้ละ
ไปเล่นกับแม่ไป
มาเลิกเลิกเลิก
แน่แน่แน่
เออโอ้โอ้มาเล่น อ่ะปุ๊กปิ๊กโอ้ดูเท้าปุ๊กปิ๊กเออมาเก่งมากอ่ะปุ๊กปิ๊ก โชว์หน่อยโชว์หน่อยนั่งลงโชว์ มาค่ะมาหาแม่แล้วมาค่ะมาโชว์เก่งหน่อยเมื่อกี้ ยังแบบกวักเรียกนะเข้ามาพี่ขี้เกียจวิ่งไปรับ นะเข้ามาเดี๋ยวนี้ อ่ะ นั่งลงนั่งลง เอาจริงนะเนี่ยอยากไปเที่ยว
เอาจริง <laughs> ติดลมเอาจริง
เอาจริง อารมณ์ค้างแล้วต้องพาไปแล้ว บอกจะพาขึ้นรถหลายทีว่าตูมไปวนรอบรถหลายรอบแล้วไปขึ้นรถไปลูกไปขึ้นรถไป ขึ้นรถไง ไปขึ้นรถ ตูมสงสัย ขึ้นรถไหน ขึ้นรถไหน ไปขึ้นรถไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
อย่าโกหก
เด็กโกหกพี่รู้แล้ว ไปขึ้นรถจริงๆเอาเลยพาไป ไปขึ้นรถนู่นนู่นวิ่งวิ่ง
แม่จริงเปล่าแม่จริงเปล่า
ไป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 เร็วๆขึ้นรถ
โอ้โห ปุ๊กปิ๊กนำหน้าเลยนะปุ๊กปิ๊ก รีบเลยอ่ะ รีบเลยอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว แม่ช่วยด้วย
เดี๋ยวแม่ไม่ได้ตั้งตัวเลย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวขอจัดระเบียบก่อนลูกปุ๊กปิ๊กอย่าเพิ่งมันขึ้นไม่ได้
แม่ไม่ได้ตั้งตัว โอ้ของเต็มหน้ารถ
เอาใครก็ได้ช่วยตูมที เอาขึ้นได้แล้ว
ซ้อมมันเป็นการซ้อมลูกแบบว่าเดี๋ยวเป็นการซ้อมก่อนนะ
อ๋อซ้อมแผนเหรอ
ซ้อมแผนว่าเราจะไปเที่ยวกัน โหของเต็มหน้ารถเลย
เป็นอย่างนี้นะถ้าบอกว่า ไปเที่ยวการเปิดประตูปุ๊บให้วิ่งปั๊บอย่างนี้เหรอท่านี้เหรอ
เออต้องอย่างนี้แหละเออเนี่ยดูดิ
ซ้อมแผนตูมผิดหวังเถอะ
คาบแมสวันนี้แกล้งสุดฤทธิ์เลยคาบแมส คาบกระเป๋าไอ้สวอปอะ
อืม
สวอปอะ มาคาบเล่นแต่อยากสวอปแล้วก็ไม้กวาด
อืมขับรถไปละ
สารพัดแกล้งอะวันเนี้ย
ขับรถไปละหนึ่งตัว
มาออกมาลูกออกมาเลย โอ้ย เอาไม้อะไรของแม่งัดอีก
ตูมแม่แค่ซ้อมแผนลูกแม่ไม่ได้ไปจริงๆเสียใจด้วย
มาเร็วนะออกมาออกมา มาขามออกมาเร็ว
ไม่ใช่ว่าขามไม่อยากออกขามออกยาก
ครับมันครับเหรอลูก โอ้โดนแกล้งสารพัดเลยวันนี้ทำความสะอาดบ้านแบบว่าไม่เป็นอันทำงานอ่ะ
ไม่ใช่เหรอหนูจะไปเที่ยวกันเหรอพี่ขามขับรถเร็วพี่ขาม
แมสก็ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยสายก็ขาดหมดแล้วดูสิ มาลองจ้องแจ้งจังเลย
ตูมจะลงมั่งแต่ว่าแม่ช่วยตูมด้วย ตูมจะลงแบบพี่ขามน่ะ แต่ว่า มันลงได้ครึ่งเดียวแม่
ใครทำ ได้กลิ่นอันนี้ดิแม่ทำไอ้อันนั้นกินมา
ตูมแม่ชอมแผนลูกลงมาเถอะ
ทำแผนเฉยๆแม่ไม่ได้ทำไม่ไปจริงนะ ขอโทษลูกขอโทษ
ไม่ยอม จะนั่งอยู่บนนี้แหละ
จนกว่าจะได้ไปเหรอ โอ้
ดู
ยเอ็นดูพาไปเที่ยวหน่อยไหมนะ
เรียบร้อยแล้วดูสิ
พาไปเที่ยวหน่อยไหม เรียบร้อยคือรถแม่เละไปแล้ว
ใช่ <laughs>
คือนั่งแล้วนั่งประจำที่แล้วอะ สงสารจังเลยโอ้ยกระเป๋า เอากระเป๋าแมสเมิร์ด โอ้ยมะขามเอ้ยเอา ดูนั่งดิ
แม่จริงเหรอลูก ไหน ถามไปเหรอ
ตูมยังอยู่ในโหมดหาอะไรกินในรถแม่อยู่
ตุ้มทำอะไร รถมันไม่ใช่ตู้เย็นลูก
พาไปหน่อย
แม่พี่รอ แม่ไม่ไปจะลงแล้วนะ
ลงมาลงมา
อ้าว
ดูตัวนั้น
ปุ๊กปิ๊ก
มันจะไปอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กตูม
ไม่จะหลอกพี่วนรถหลายรอบแล้ว
พี่ขามลงแล้วนะ
วนรอตั้งแต่รอนะแล้ว
เดี๋ยวน้องตูม
มาพี่ขามลงแล้วเลย
ตูมตูม อะไรเหรอ ไม่ไปกันจริงๆเหรอ
มาลงมาลูกมามาแม่อุ้มมาอุ้มแม่อุ้มรับหนูไงแม่อุ้มรับหนูมา มารับตูมหน่อยรับตูมมารับตูมหน่อยมาแล้วมารับตูมนะ แม่จะอุ้มตูมลงรถแล้วโอ้มาอุ้ม
แม่คิดดีแล้วเหรอ แม่เอาจริงเหรอ แม่ไม่แน่จริงอ่ะ
ขึ้นหลังเลยลูกเอาขึ้นหลัง <laughs> ขึ้นหลังดีกว่า
โอ้ย แค่นี้ก็ขนาดแม่อยู่ข้างหน้านะ ยังเห็นพี่ชัดเจนเลย
จำไม่ได้แล้วว่าอุ้มมาตูมไม่ได้ตอนไหน แต่รู้สึกว่าตอนพาไปหาหมออุ้มได้อยู่ <laughs> อุ้มลงรถอุ้มพาไป เข้าคลินิกได้อยู่แต่ตอนนี้ไม่น่าจะอุ้มได้ละ
ไปลงเถอะ
ไปลงมา
ดับฝันมันคือการซ้อมแผนจบข่าว
ไป โอเค
บัม
ไปลงรถ